เออแต่ว่าที่ที่เยอะๆก็จะเป็นแนวแนวบูทนะชอบแบบแนวแนวอย่างเงี้ยค่ะชอบมาก
อ่า
เพราะว่าสบายแล้วก็ไม่ปอกแป๊กข้อเท้าเวลาเดินมันก็จะแบบไม่ปอกแป๊กข้อเท้าไม่แบบปักอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ เออเออ ไม่ไม่ไม่เสี่ยงจะพลิก
คู่ไหนที่แบบใส่ในไทยบ้างไหม
โอ้ใส่ในไทยตลอดเลยเนี่ยพูดนะใส่ไทยบ่อย
ฮะ
เฮอร์ไมโอนี่อยากเสกไอ้ที่มันรักหน้าหนูไง
อ๋อ อู้ยอะไรเนี่ย
อะอะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้น
อะไรอย่างนี้เหรอ
ใครเป็นคนขี้หนาวแนะนำเลยนะคะ
ก็ใส่บูทไป
อืม
แต่อากาศเราร้อนสี่สิบองศาเองแล้วมันเป็นยี่ห้ออะไรกันบ้างเนี่ย
คือไม่ไม่ไม่หมายยี่ห้อแต่ว่าถ้าซื้อเก็บโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผลอีกแบบหนึ่งนอกจากของสะสมก็จะเป็นสไตล์อย่างเงี้ย
เพราะ
มันมันหาไม่ได้มันแบบน่ารัก
มันเป็น handmade อะเปล่า
ใช่แล้วของแบบเนี้ยเวลามันอยู่บน shelf มันดูแบบยากใช่ไหมมันดูไม่สวยใช่ไหมแต่เวลาใส่จริงๆอ่ะมันน่ารักมากนี่คือคู่ที่ทุกครั้งที่ถ่ายใส่ลงอ่ะคนจะถามหมดเลยว่าซื้อจากไหนซึ่งอันเนี้ยมาจากร้านที่เอ่อซีแอตเทิลที่อเมริกาก็คือหิ้วกลับมาอีก
ดูพังตู้จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง One Playground หรือว่าดูคลิปอื่นๆได้ตรงนี้เลยค่ะ